สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์พิเศษ 3 วิธีลัด ตัดใจ ฉบับพระพุทธเจ้า ผมอยู่ตรงนี้เพื่อเป็นพระพี่เลี้ยงทางจิตวิญญาณ ที่จะช่วยให้คุณดึงสติกลับมาจากการทางอารมณ์ครั้งนี้ครับ ผมรู้ครับ เวลาที่คุณเลื่อนฟีดโทรศัพท์ แล้วมือมันเผลอไปกดดูรูปเขา หรือเวลาที่ท้องมันปั่นป่วนเพราะความหิว แต่คุณกลับรู้สึกว่ากลืนอะไรไม่ลง ร่างกายมันอ่อนเปลี้ยเพลียแรงเหมือนคนป่วย คุณอาจจะคิดว่าตัวเองกำลังเป็นบ้า หรือกำลังทำตัวไม่สมเหตุสมผลอยู่หรือเปล่า ผมอยากจะบอกคุณอย่างเข้าอกเข้าใจว่า คุณไม่ได้บ้าครับ คุณแค่ลงแดง เพราะความรักคือสารเสพติดชนิดหนึ่ง การอกหักคือการที่สมองถูกตัดขาดจากสารเคมีแห่งความสุขโดยกระทันหัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งโดพามีน ซึ่งเป็นสารที่หลั่งออกมาเมื่อเราอยู่กับคนที่รัก เมื่อเราทำกิจกรรมร่วมกัน หรือแม้แต่เมื่อเราคิดถึงเขา จู่ๆสารนี้ก็หายไป สมองของคุณกำลังร้องโหยหวน ต้องการยาตัวเดิม ต้องการความรู้สึกดีๆ ที่เคยได้รับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงรู้สึกเจ็บปวดทรมาน เหมือนคนติดยาที่กำลังถอนพิษ นั่นแหละครับ คืออาการลงแดงทางอารมณ์ ในทางธรรม พระพุทธเจ้าทรงเรียกอาการนี้ว่า วิภวตัณหา แปลว่า ความไม่อยากมี ไม่อยากเป็น ไม่อยากให้เขาจากไป คุณกำลังดิ้นรนที่จะไม่ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น คุณกำลังพยายามปฏิเสธการจากลา พยายามยึดติดกับภาพในอดีต ยิ่งคุณดิ้นรนเท่าไหร่ ความทุกข์ก็ยิ่งรัดคุณแน่นขึ้นเท่านั้น เหมือนคนจมน้ำที่ยิ่งตะเกียกตะกาย น้ำก็จะยิ่งทะลักเข้าปอด คุณต้องหยุดดิ้นครับ และนี่คือวิธีลัดข้อที่ 1 ยอมรับ เมื่อความเจ็บปวดมันแล่นเข้าสู่หัวใจอย่างจัง อย่ารีบวิ่งหนี อย่ารีบเปิดเพลงเศร้า อย่ารีบโทรหาเพื่อนเพื่อระบาย เพราะนั่นคือการปฏิเสธมัน แต่ให้คุณหยุดอยู่กับที่ แล้วทำสิ่งที่เรียกว่ากำหนดรู้ทุกข์ หายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกตัวเองอย่างเป็นกลางว่า อ๋อ ความเจ็บเป็นแบบนี้นะ รับรู้ถึงความหน่วงในหน้าอก รับรู้ถึงความตึงที่หัวคิ้ว รับรู้ถึงน้ำตาที่กำลังจะไหล ให้คุณเป็นเพียงผู้รู้ความเจ็บปวดนั้น ไม่ใช่ผู้เป็นความเจ็บปวด คุณแค่สังเกตมัน เหมือนที่คุณสังเกตเมฆที่ลอยผ่านไปบนฟ้า ความเจ็บคือเมฆ คุณคือท้องฟ้า เมฆลอยมาแล้วก็จะลอยไปเอง การยอมรับคือการหยุดต่อสู้กับความจริง มันไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการกลับมายืนอย่างมั่นคงบนพื้นดิน แล้วบอกกับตัวเองว่า เจ็บหนอ แต่ฉันรู้ทันนะ มันจะทำให้ความรุนแรงของอาการลงแดงลดลงไปกว่าครึ่งเลยครับ แต่ผมเข้าใจครับ ต่อให้ยอมรับแล้ว ภาพเขายังวนเวียนมาหลอกหลอนไม่หยุด ภาพความทรงจำ ภาพคำพูดหวานๆ มันยังเข้ามาทำร้ายคุณอย่างไม่ปราณี แล้วเราจะทำอย่างไรดี เมื่อสมองมันยังทำงานเหมือนแผ่นเสียงตกร่องซ้ำไปซ้ำมา ในตอนหน้าเราจะมาเรียนรู้อาวุธลับข้อที่2วิธีที่จะหยุดความคิดบ้าๆนี้ได้ภายในลมหายใจเดียว เป็นการปฐมพยาบาลทางจิตที่จะตัดวงจรความฟุ้งซ่านนี้ให้ได้ภายใน5นาที ติดตามฟังต่อให้ได้นะครับ จากการที่เราได้เรียนรู้ในตอนที่แล้ว เราทราบแล้วว่าความเจ็บปวดนี้คือการลงแดงทางอารมณ์ และอาวุธแรกที่เราใช้รับมือคือการยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้นอย่างเป็นกลาง ตอนนี้หัวใจของคุณอาจจะเริ่มนิ่งขึ้นบ้างแล้ว เลือดที่ไหลซึมออกมาจากบาดแผลอาจจะเริ่มช้าลง แต่ภาพความทรงจำ ภาพความผูกพันยังคงตามมาหลอนหลอนคุณไม่หยุดใช่ไหมครับ ทันทีที่คุณเผลอเมื่อไหร่ มันจะเข้ามาครอบงำจิตใจคุณทันที ถ้าเป็นเช่นนั้น เราต้องใช้วิธีลัดข้อที่2ครับ คือการประถมพยาบาลทางจิต เพื่อตัดวงจรความคิดนี้อย่างเด็ดขาดในทันที วิธีนั้นก็คือ อานาปานสติ หรือการเจริญสติอยู่กับลมหายใจ ทันทีที่คุณกำลังจะฟุ้งซ่าน ทันทีที่ภาพหน้าเขา คำพูดเก่าๆ หรือข้อความสุดท้ายของเขาแวบเข้ามาในหัว อย่าปล่อยให้ความคิดปรุงแต่งทำงานต่อ แม้แต่วินาทีเดียว ให้คุณทำตามผมนะครับ หยุด หยุดกิจกรรมที่คุณทำอยู่ทั้งหมด แม้เพียง 1-2 วินาที สูดลมหายใจเข้าทางจมูกอย่างช้าๆ ลึกๆ ให้ท้องป่องขึ้น กลั้นลมหายใจไว้เพียง3วินาที ช้าๆนะครับ 1 2 3 ผ่อนลมหายใจออกทางปากอย่างช้าๆ ยาวนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ให้รู้สึกว่าความเครียด ความเศร้า มันถูกพ่นออกมาพร้อมกับลมหายใจนั้น ทำแบบนี้ซ้ำๆ ให้จิตของคุณไปเกาะอยู่ที่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก แทนที่จะไปเกาะอยู่กับหน้าเขา หลักการทางจิตวิทยาแนวพุทธคือ จิตมนุษย์คิดได้ทีละเรื่อง ถ้าคุณบังคับให้จิตมาโฟกัสอยู่กับลมหายใจ ซึ่งเป็นสภาวะปัจจุบันที่เที่ยงตรงและเป็นกลาง จิตก็จะไม่มีพื้นที่เหลือพอที่จะคิดถึงเขา ซึ่งเป็นเรื่องราวในอดีตที่เต็มไปด้วยความปรุงแต่ง ทำซ้ำไปซ้ำมา ทุกครั้งที่ฟุ้งซ่าน สูดเข้า กลั้น ผ่อนออก ถ้าคุณทำเช่นนี้อย่างมีวินัย สมองของคุณจะเรียนรู้ที่จะตัดวงจรความคิดถึงภายในเวลา 5 นาที ความคิดจะเข้ามา แต่คุณมีอาวุธ คุณจะใช้ลมหายใจฟาดมันให้สลายไป ความรู้สึกโล่ง โปร่งเบา จะเข้ามาแทนที่ความหนักอึ้งในอก เรากำลังฝึกให้จิตเป็นอิสระ เรากำลังบอกสมองว่า ฉันมีแหล่งความสุขอื่นที่ไม่ใช่เขา ซึ่งก็คือความสงบจากการมีสติอยู่กับลมหายใจนี่เอง เราเดินทางมาถึงวิธีลัดข้อที่ 3 แล้วครับ หลังจากที่เรายอมรับความเจ็บปวดในตอนที่ 1 และใช้ลมหายใจตัดวงจรความคิดในตอนที่ 2 ตอนนี้ใจคุณสงบและพร้อมที่จะรับฟังความจริงสูงสุดของชีวิตแล้ว วิธีลัดสุดท้ายนี้คือการพิจารณาความจริงตามหลักพระพุทธศาสนา หรือที่เรียกกันว่าไตรลักษณ์ อันประกอบด้วยอนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง ความเป็นทุกข์เพราะทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ และอนัตตา ความไม่มีตัวตนที่แท้จริง ผมอยากให้คุณโฟกัสที่คำว่าอนิจจัง หรือความเปลี่ยนแปลง คุณเคยนั่งคิดไหมว่า คนที่คุณร้องไห้คิดถึงจนน้ำตาไหล คนที่คุณรักและยึดถือว่าเป็นคนที่ดีที่สุดในโลกคนนั้น เขาได้ตายจากไปแล้ว ใช่ครับ คนในอดีตที่แสนดี คนที่เคยให้คำมั่นสัญญา คนที่เคยทำให้คุณหัวเราะ เขาได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วตามกฎของอนิจจัง คนปัจจุบันที่ทำร้ายคุณ หรือคนที่เดินจากคุณไป คือคนใหม่ที่ถูกความเปลี่ยนแปลงเข้าครอบงำ คุณกำลังร้องไห้หาภาพจำในอดีตที่ไม่ได้มีอยู่จริงในปัจจุบัน เมื่อคุณมองเห็นความจริงข้อนี้ด้วยปัญญา คุณจะตระหนักได้ว่า ความรักไม่เที่ยง ความรู้สึกดีๆที่เคยมี มันเป็นเพียงสภาวะชั่วคราวที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปตามเหตุปัจจัย ความสุขไม่เที่ยง ความสุขที่ได้อยู่กับเขา มันก็เปลี่ยนเป็นความทุกข์ได้ในวันนี้ นั่นคือธรรมชาติของโลก ตัวเขาเองไม่เที่ยง ร่างกาย ความคิด อารมณ์ของเขา มันก็เปลี่ยนจากคนที่รักคุณ เป็นคนที่ไม่รักคุณได้ ไม่มีใครคงที่อยู่ตลอดไป การตัดใจไม่ได้เกิดขึ้นจากการฝืนที่จะเกลียดเขา แต่การตัดใจจะเกิดขึ้นจากการเข้าใจว่ามันไม่มีอะไรให้ยึดถือตั้งแต่แรก เมื่อคุณใช้มีดหมอแห่งปัญญานี้เฉือนภาพจำในอดีตออกไป คุณจะเห็นว่าสิ่งที่คุณกอดไว้ไม่ใช่ความรัก แต่เป็นเพียงภาพหลอนที่ปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อตอบสนองโดพามีนในสมองของคุณเท่านั้น บทสรุปที่ส่งพลัง วันนี้คุณได้ใช้สามวิธีลัดอันศักดิ์สิทธิ์นี้แล้ว ยอมรับความเจ็บเพื่อหยุดการดิ้นรน ใช้ลมหายใจเพื่อตัดวงจรความคิดฟุ้งซ่าน ใช้ปัญญาของไตรลักษณ์เพื่อตัดรากเหง้าของความยึดมั่นถือมั่น จำไว้เสมอว่า การเสียคนรักไปไม่น่ากลัวเท่าการเสียความเป็นตัวเองไป ในช่วงเวลาที่คุณกำลังลงแดงนี้ คุณได้เรียนรู้ที่จะดึงพลังทั้งหมดกลับมาสู่ตัวคุณเอง กลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเอง กลับมาอยู่กับความจริงในปัจจุบัน วันนี้คุณได้ตัวเองกลับคืนมาแล้วครับ จงรักษาใจดวงนี้ไว้ให้ดี อย่าส่งมอบความสุขของคุณไปฝากไว้กับใครอีก จงสร้างความสุขที่ยั่งยืนขึ้นภายในใจของคุณเอง เพราะนี่คือความรักที่เที่ยงแท้เพียงหนึ่งเดียวที่คุณจะเชื่อมั่นได้ตลอดไป ขอให้คุณกลับมามีชีวิตที่สดใส กลับมายิ้มได้อีกครั้งอย่างเป็นอิสระ สวัสดีครับ และขออนุโมทนาในธรรมครับ